สวัสดีคุณฟังนะครับ GeekBite Podcast กลับมาแล้วนะฮะ วันนี้ GeekBite Podcast ของเราทำตามสัญญานะครับ ก็คือเรามากับ Special Series นะครับ A Complete Guide to MacBooks นะครับ เพราะว่าปีนี้นี่ MacBook ออกมาใหม่แล้วถึง 2 รุ่นนะครับ เราก็เลยจะพาคุณผู้ฟังนะครับที่อาจจะกำลังเล็ง MacBook อยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังสดๆเลยนะครับ ทั้ง MacBook Air แล้วก็ MacBook Pro 13 นิ้วนะฮะ รวมไปถึง MacBook Pro 16 นิ้วก็ยังถือว่าสดอยู่นะ ดังนั้นนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังนะครับ จับมือทำเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกนะฮะว่าคุณจะตัดสินใจซื้อ MacBook เนี่ยคุณต้องคิดอะไรบ้างนะครับ ไปจนถึง MacBook เนี่ยมาถึงมือคุณมาถึงบ้านคุณเลยนะครับ Special Series ของเรานะฮะก็จะประกอบไปด้วย 4 part เป็นอย่างน้อยนะฮะ <laughs> เป็นอย่างน้อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเกินหรือเปล่านะครับ ใน part แรกเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องราวของ Mac นะครับว่า Mac คืออะไรนะครับ MacBook คืออะไร มีกี่รุ่นนะครับ แล้วก็การตัดสินใจเลือกรุ่นที่เหมาะกับคุณมากที่สุดนะครับ ต้องทำยังไงนะฮะ ใน part ที่2นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการ Customize นะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าการซื้อ MacBook นะครับ มันสามารถปรับแต่งสเปคฟีเจอร์ต่างๆได้นะครับ ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว หลายๆคนอาจจะงงว่าทำไปทำไม ทำดีไหม แล้วทำยังไง ต้องปรับอะไรตรงไหนถึงจะเหมาะกับเรามากที่สุดนะครับ ก็จะอยู่ใน part ที่2นะฮะ part ที่3เนี่ยเป็น part ที่หลายๆคนนะครับอาจจะมองข้ามไปนะฮะ เพราะว่ามัวแต่ไปโฟกัสแต่เรื่องสเปคเรื่องคอมนะครับ แต่ว่าใน part ที่3เนี่ยเราจะพาคุณไปเจาะลึกว่าซื้อ MacBook ยังไงให้คุ้มที่สุด ซื้อที่ไหนโปรโมชั่นที่ไหนเป็นยังไง สิทธิพิเศษยังไง เราจะไปโฟกัสกันที่ part ที่3นะครับ ส่วน part ที่4อันนี้ก็สำคัญมากๆ แล้วก็หลายคนก็มองข้ามก็ไม่ค่อยเข้าใจ จริงๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ ก็คือการตรวจรับเครื่องนั่นเองนะครับ เมื่อเราได้เครื่องแล้วไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ร้านหรือว่าอยู่ที่บ้านนะครับ เราก็ต้องตรวจรับ แต่หลายคนน้อยคนนักนะครับ ที่จะรู้ว่าต้องเช็คอะไรบ้างนะฮะ พนักงานที่ร้านเนี่ยเขาอาจจะรีบๆนะครับ ไม่ได้แจ้งเราหมดว่ามันจะต้องเช็คตรงนี้นะพี่ต้องดูตรงนั้นดูตรงนี้ เราอาจจะต้องพึ่งตนเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะไกด์คุณตั้งแต่ต้นจนจบว่าต้องเช็คอะไรบ้างนะครับ เพื่อให้คุณได้ MacBook ที่สมบูรณ์แบบที่สุด แล้วก็มี defect น้อยที่สุดหรือไม่มีเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ part แรกกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ GeekBite Podcast จะพาคุณผู้ฟังนะครับ เข้าสู่โลกของ MacBook ไปพร้อมกันนะฮะ สำหรับท่านที่กำลังจะซื้อ MacBook นะครับ ผมขออนุญาตตั้งคำถามให้คุณผู้ฟัง อย่างแรกก่อนเลยนะครับว่า เหตุผลอะไรครับที่คุณเลือกที่จะใช้ MacBook มากกว่าทางเลือกอื่นๆนะครับ ทางเลือกอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น แล็ปท็อป Windows นะครับ หรือว่า iPad หรือแม้แต่คอมพิวเตอร์ที่เป็นเดสก์ท็อปก็ตามแต่นะครับ คุณตั้งคำถามกับตัวเองในใจก่อนนะฮะ ตอบตัวเองในใจก่อนนะครับ แล้วลองมาดูกันว่า คำตอบของคุณฟังนั้นตรงกับคำตอบของผมหรือเปล่านะครับ เหตุผลแรกครับที่ผมเลือกใช้ MacBook เพราะว่า Mac OS ครับ Mac OS เป็นสิ่งที่ทำให้ MacBook เนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่า Apple Ecosystem นะครับ หรือว่า เราจะแปลเป็นภาษาไทยตรงๆว่า ระบบนิเวศของ Apple ก็ได้นะครับ Mac OS เป็น OS ที่มีความเสถียรค่อนข้างมาก อันนี้เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคุณสมบัติเด่นของมันเนี่ย คือการที่มันสามารถทำงานร่วมกับอุปกรณ์ของ Apple อื่นๆได้อย่าง ไร้รอยต่อ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad นะครับ MacBook Apple Watch นะครับทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อเลยนะฮะ เช่นการ Copy Paste นะครับ Copy เครื่องหนึ่งไป Paste อีกเครื่องหนึ่งได้นะครับ หรือว่าการมี AirDrop นะครับที่สามารถทำให้เรา ส่งไฟล์ผ่านแต่ละเครื่องได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีสายไม่จำเป็นต้องมีอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยยกยอดไว้พูดกันในโอกาสถัดไปแล้วกันนะฮะ อันนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับ อันนี้คือเหตุผลที่1นะครับที่ผมเลือกที่จะใช้ MacBook เพราะ เรามาตกอยู่ใน Apple Ecosystem แล้วนะครับ ไหนๆก็มาตกอยู่ตรงนี้แล้วก็ ให้ประสบการณ์การใช้งานมันเต็มที่ที่สุดไปเลยนะฮะ ถ้าเราจะมีคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่ง MacBook ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมนะครับ เหตุผลต่อไปนั่นก็คือเรื่องของความง่ายในการใช้งานนั่นเองนะครับ พูดแบบนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะเถียงผมในใจใช่ไหมครับ บางคนอาจจะเคยลองใช้ MacBook นะครับของเพื่อนของคนรู้จักนะครับ อาจจะรู้สึกว่ามันใช้ยากนะฮะ Windows ใช้ง่ายกว่าตั้งเยอะนะครับ จริงๆแล้วความง่ายของ Windows ก็คือ มันเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว ถ้าคุณลองได้มาเรียนรู้ใช้งาน MacBook จริงๆแล้วเนี่ย คุณจะทราบเลยว่ามันใช้ง่ายกว่าจริงๆนะครับ เรื่อง interface อะไรเข้าใจง่ายกว่ามากๆนะครับ แต่ว่าปัญหาเรื่องของการเปรียบเทียบระหว่าง Mac กับ Windows เนี่ย ก็เป็นปัญหาโลกแตกมานานนะฮะ วันนี้เราจะไม่แตะไปถึงจุดนั้นแล้วกันนะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนว่ามันง่ายยังไงนะครับ Mac เนี่ย พูดถึงการใช้งานครั้งแรกเลยนะ ถ้าคุณไม่รู้อะไรเลยนะครับ แล้วก็ซื้อ MacBook มาแกะกล่องปุ๊บเปิดขึ้นมาเนี่ย คุณจะใช้เวลาไม่เกิน 10 นาทีนะครับ ที่เครื่องของคุณจะพร้อมใช้งานพื้นฐานทุกอย่างนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีโปรแกรมติดตั้งมาให้ครบถ้วนมากๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นPages นะครับ เอาไว้พิมพ์งานนะฮะ Numbers เอาไว้ทำตารางนะครับ สไลด์ ก็ใช้ Keynote ได้นะครับ ตัดต่อหนังก็มี iMovie นะครับ ทำเพลงทำเสียงง่ายๆ ก็มี GarageBand เงี้ยครับ ไฟล์ภาพ ไฟล์เสียง ไฟล์วิดีโออะไรต่างๆ ก็มีโปรแกรมรองรับ เปิดได้แทบจะทุกนามสกุลอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องคอยพะวงเลยนะครับว่า จะทำงานอะไรจะต้องหาซื้อแอปอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ มูลค่าของเงินที่คุณเสียไปเนี่ย ก็ครอบคลุม แอปพลิเคชันหลายๆอย่างที่ค่อนข้างคุ้มค่าอยู่แล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นความง่ายของ MacBook เนี่ยก็คือ Trackpad ครับ อันนี้เหมือนกัน คนที่ไม่ได้ใช้ MacBook เป็นประจำ ไม่ได้เป็นเจ้าของเครื่องเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันอะไรวะเนี่ย ทำไมใช้ยากจัง ทำไมคนใช้ Mac ไม่ใช้เมาส์กันวะ คุณเคยคิดแบบนั้นไหมครับ <laughs> เมื่อใดก็ตามที่คุณได้ลองสัมผัสได้ลองใช้ Trackpad ของ MacBook แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันง่ายกว่าเมาส์เยอะครับ ไว้คุณมี MacBook เมื่อไหร่ คุณต้องใช้มันอยู่แล้วล่ะ คุณคงไม่เลี่ยงไม่หนีมันหรอก คุณจะเข้าใจเองนะครับณวันนั้นนะฮะ อ่ะ ผ่านไป 2 ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือเรื่องของ Mac OS นะครับ แล้วก็ข้อที่ 2 คือเรื่องของความง่ายในการใช้งานนะฮะ ข้อต่อไปนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของ ความทนทานครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเพิ่งมาทราบทีหลัง เมื่อใช้ MacBook ผ่านไปแล้วประมาณ 6 ปีครับ <laughs> เพิ่งมารู้สึกได้ว่า ไอ้ที่เราเสียเงินแพงๆ ซื้อโน้ตบุ๊กราคาแพงๆ แพงกว่า รุ่นอื่นในท้องตลาดนิดๆหน่อยๆเนี่ย หรืออาจจะเยอะเนี่ยนะครับ <laughs> มันมีความหมายนะ ทำให้เราได้ของที่มีคุณภาพกว่าระดับหนึ่งเลยทีเดียวล่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับโน้ตบุ๊กที่ผมเคยใช้มาก่อนนะครับ เรียกได้ว่าทนทานทนไม้ทนมือมากๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่รู้สึกได้เลยณวันแรกที่คุณเปิดกล่อง MacBook มาก็คือวัสดุการประกอบอะไรคุณภาพจริงๆนะครับ ใครที่เคยจับ MacBook จะเข้าใจนะฮะว่า มันแน่นนะครับ มันแน่นไปหมดเลยบีบปกติ Mac โน้ตบุ๊กเนี่ยบางส่วนเป็นพลาสติกใช่ไหมครับ กดไม่ได้ยวบยวบบ้างหรือ กองแกงกองแกงบ้างแต่ MacBook เนี่ยไม่เคยมีให้เห็นแบบนั้นนะครับ หรือแม้กระทั่ง Metal เนี่ยคุณบีบบีบไปแล้วไม่รู้สึกถึงความกลวงข้างในเลย รู้สึกแน่นไปหมดทุกจุดเลยนะครับดังนั้นอันนี้คือเรื่องของคุณภาพวัสดุคุณภาพการประกอบแล้วก็ความทนทาน ที่ไว้ใจได้มากๆ แต่ก็ต้องแลกมากับมูลค่าราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ เหตุผลสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของบริการหลังการขายนั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงบริการหลังการขายพวกศูนย์บริการอะไรอย่างเดียวนะ ผมจะพูดถึงว่า MacBook เนี่ยมันมีเพื่อนใช้เยอะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของ Apple เนี่ย line Product มันไม่ได้กว้างมากนะครับ มันไม่ได้ออกมาจำนวนหลายรุ่นจนแบบคนกระจายกันไปอยู่ตามรุ่นต่างๆ มันก็มีแค่ MacBook Air กับ MacBook Pro เนี่ยแหละหลักๆ ปีไหนปีไหนก็ว่ากันไป จำนวนผู้ใช้ในแต่ละรุ่นมันเลยเยอะนะครับ เมื่อใดก็ตามที่คุณมีปัญหาเนี่ย มันย่อมที่จะมีคนมีปัญหาเหมือนคุณเสมอนะครับ ก็สามารถขอความช่วยเหลือหรือว่า search หาข้อมูลอะไรได้ง่ายนะครับ ส่วนเรื่องของศูนย์บริการ ก็ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับ โดยส่วนใหญ่นะ ถ้าคุณรู้สึกว่าศูนย์บริการที่คุณไปใช้มันไม่ดี คุณก็สามารถย้ายไปอีกที่หนึ่งได้ ซึ่งมันมีเยอะมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกข้อดีหนึ่งของ MacBook นะครับอ่ะตรงกับใจคุณบ้างไหม ถ้าไม่ตรงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะฮะว่า มีเหตุผลอะไรอีกนะครับ ที่คุณเลือกที่จะซื้อ Mac นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เหตุผลของคุณอาจจะแค่ว่ามันสวย มันเท่ มันคูล ก็เป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักสำหรับคุณนะ คุณเป็นเจ้าของเงินนะฮะไม่ต้องกลัวว่าใครเขาจะคิดยังไงนะครับ อ่ะ ตอบตัวเองได้แล้วนะว่าทำไมถึงจำเป็นจะต้องมี MacBook แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าที่ผมพูดมาทั้งหมด ก็ไม่ได้เห็นจะดูดีไปกว่า โน้ตบุ๊กตัวอื่นอะไรเท่าไหร่ งั้นลองกลับไปคิดใหม่นะครับว่าจริงๆแล้วเรามีเหตุผล ที่จะซื้อ MacBook หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามี alternative มากมายนะครับในท้องตลาดนะฮะให้คุณไปเลือกใช้นะครับ อ่ะทีนี้คำถามที่ 2 ครับ คุณมีงบ กี่บาท MacBook มีหลายรุ่นหลายราคานะครับ ถูกที่สุดเนี่ยเริ่มตั้งแต่ 32,900 บาทในราคาปกติยังไม่มีส่วนลดอะไรใดๆทั้งสิ้น ไปจบได้สูงสุดถึง 205,400 บาท เรียกได้ว่า MacBook เนี่ยตอบโจทย์ตั้งแต่ลูกเด็กเล็กแดงนะครับ ไปจนถึงระดับ Professional มือฉมังเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสนะครับที่จะเลือก MacBook ที่เหมาะสำหรับคุณได้มากที่สุด แต่คุณต้องกำหนดงบประมาณสูงสุดของคุณไว้ในใจก่อน คิดไว้เลยนะครับ คิดไว้เลยนะฮะ 1 2 3 คิดไว้ยังครับ ถ้างบประมาณของคุณนะครับ ไม่ถึง 32,900 บาท คุณตัด MacBook ออกจากช้อยไปเลยนะครับ ตัดออกไปเลยนะฮะ ถ้างบประมาณของคุณนะครับ ไม่ถึง 42,900 บาท ตัด MacBook Pro ออกไปได้เลยนะครับ และถ้างบประมาณของคุณไม่ถึง 75,900 บาท คุณตัด MacBook Pro 16 นิ้วตัวสูงสุดไปได้เลยนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แต่อย่าเพิ่งตัดตัวล่างนะ อย่าเพิ่งตัดตัวล่าง ถ้าคุณยังฟังผมไม่จบนะครับ เมื่อคุณฟังจบแล้ว คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวที่เหมาะกับคุณที่สุด อาจจะไม่ใช่ตัวแพงที่สุดในงบประมาณของคุณก็ได้นะครับ มีงบในใจแล้วนะ มีงบในใจกันทุกคนแล้วนะครับ คำถามต่อไปนะครับ MacBook Air MacBook Pro 13 นิ้วกับ MacBook Pro 16 นิ้วจะไปตัวไหนดีนะครับ แต่ละตัวมีกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไปนะครับ คุณต้องรู้ก่อนว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มเป้าหมายแบบไหนนะฮะ แต่เพื่อความง่ายนะครับในการตัดสินใจเราจะไปกันทีละข้อนะครับ ข้อแรกนะฮะ MacBook Air หรือ MacBook Pro อย่างที่ทราบกันดีและเราพูดกันไปหลายครั้งแล้วนะครับว่า MacBook Air เนี่ยมีข้อเสียในเรื่องของการจัดการความร้อนนะฮะ ดังนั้นความแตกต่างที่สำคัญที่สุดระหว่าง MacBook Air กับ MacBook Pro ก็คือเรื่องของ performance นะครับ การทำงานใน workload เยอะๆนะครับ ที่เราจะใช้งานหนักเป็นเวลานานๆ ย่อมเหมาะกับ MacBook Pro มากกว่านะครับ เพราะ MacBook Air เนี่ยเมื่อ handle งานที่เยอะๆนะครับ หรือว่า handle งานหนักเป็นเวลานานๆเนี่ย ความร้อนจะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น จนมันไป limit ความสามารถของ CPU นะฮะ ไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะฮะ MacBook Air ก็จะค่อยๆ ถดถอยช้าลงช้าลงช้าลงเรื่อยๆ ตามความร้อนที่สูงขึ้นนะครับ แต่ performance นะครับ ย่อมแลกมาด้วยระยะเวลาการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ MacBook Air สามารถใช้งานบนแบตเตอรี่ได้นานกว่า MacBook Pro นะครับ โดยทั่วไป MacBook Air จึงเป็น choice ที่เหมาะมากๆนะครับในการแบกคอมพิวเตอร์ออกไปทำงานนอกบ้านนะฮะ ซึ่งงานนั้นก็คงจะเป็นงานง่ายๆนะครับ พิมพ์งานใช้ Word PowerPoint Excel นะครับ หรือ Page Number Keynote อะไรก็ตามแต่นะฮะ รวมไปถึงการเล่นเน็ตดูหนังฟังเพลงต่างๆนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของความแม่นยำสีของหน้าจอนะครับที่ MacBook Pro ได้เปรียบอยู่ ทำให้มันเหมาะกับ Professional มากกว่า MacBook Air ซึ่งกลุ่มผู้ใช้งานกลุ่มเป้าหมายผู้ใช้งานของ MacBook Air เนี่ยเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าความแม่นยำของสีบนหน้าจอเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญก็ไป MacBook Pro ได้เลยนะครับ ตอบคำถามตัวเองนะครับ MacBook Air หรือ MacBook Pro นะครับ คำถามสุดท้ายของวันนี้ครับ ถ้าคุณเลือก MacBook Pro มาแล้วนะครับ จะไปกับ MacBook Pro 13 หรือ MacBook Pro 16 ดี 2 ตัวนี้ก็มีกลุ่มเป้าหมายผู้ใช้งานที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ แต่จุดที่โดดเด่นที่สุดนะครับของ MacBook Pro 16 นิ้ว คือการที่มันมีการ์ดจอแยก ใครที่คลุกคลีกับคอมพิวเตอร์มาพอสมควรอาจจะพอที่จะเคยได้ยินคำว่าการ์ดจอมาบ้างนะครับ โดยเฉพาะคนที่ชอบเล่นเกมนะฮะ การ์ดจอเนี่ยทำให้ความสามารถด้านกราฟิกของคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก เมื่อเทียบกับการที่ใช้ กราฟิกบน CPU หรือที่เราเรียกว่า on board นะครับทำให้ MacBook Pro 16 นิ้วเนี่ยมีความสามารถในการทำงานกราฟิกไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอ ตกแต่งภาพอะไรต่างๆนะครับ หรือรวมไปถึงการทำแอนิเมชัน3มิติอะไรเงี้ยนะครับ และการเล่นเกมด้วยนะฮะ ที่ดีกว่า MacBook Pro 13 นิ้วอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกันนะฮะ ในราคา 75,900 บาท ซึ่งเป็นรุ่นต่ำสุดของ MacBook Pro 16 นิ้วเนี่ย MacBook Pro 16 นิ้วเนี่ยให้สเปคมาเป็น Intel Core i7 นะครับ Gen 9 6 Core นะฮะ พร้อมการ์ดจอ AMD Radeon Pro 5300M RAM 16 SSD 512 แต่ถ้าเปรียบเทียบกับ MacBook Pro 13 นิ้ว ในราคาที่เท่ากันนะครับ แม้ว่าคุณจะได้ RAM เป็น 32 กิก เป็น SSD 1 TB นะครับ เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า แต่คุณได้ CPU Core i7 4 Core นะครับ เท่านั้นเอง แล้วก็ไม่มีการ์ดจอแยกด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยพูดง่ายๆเลยก็คือยังไง 16 นิ้วเนี่ยได้สเปคที่คุ้มค่าราคามากกว่าอยู่แล้วนะครับ นี่คือเรื่องของ performance นะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะครับ ระหว่าง 13 กับ 16 ก็คือ 13 กับ 16 นั่นเองนะครับ <laughs> หน้าจอครับ หน้าจอ 13 นิ้วกับหน้าจอ 16 นิ้วนะครับ สเปคหน้าจอเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ อาจจะมีแตกต่างกันนิดหน่อยตรงที่ว่า MacBook Pro 16 นิ้วเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยน refresh rate ได้ในขณะที่ 13 นิ้วทำไม่ได้นะครับ อันนี้อาจจะเหมาะ กับบางคนที่เห็นความสำคัญในจุดนี้จริงๆนะครับ สรุปนะครับความจำเป็นของการไป 16 นิ้วก็คือ การ์ดจอแยกนั่นเอง พูดง่ายๆนะหรือบางคนให้ค่ากับการมีจอใหญ่ๆ คุณอาจจะไม่อยากซื้อ iMac นะครับ แต่อยากได้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะที่นานๆทีจะถือออกไปนอกบ้านได้นะครับ และมีจอที่ใหญ่ๆ ก็อาจจะเหมาะกับ 16 นิ้วนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับ คือเช่นเดียวกับตอนที่เราเปรียบเทียบระหว่าง MacBook Air กับ MacBook Pro MacBook Pro 13 นิ้วที่มีสเปคที่ด้อยกว่า และมีหน้าจอที่เล็กกว่าทำให้การใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้นานกว่านะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนั่นเองนะฮะ เรามาสรุปประเด็นคำถามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคำถามแรกก็คือคุณต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะครับว่า คุณเลือกซื้อ Mac โดยเฉพาะอย่างยิ่ง MacBook เนี่ยเพราะอะไรนะครับทำไมถึงไม่เลือกซื้อ Windows ทำไมถึงไม่เลือกซื้อ iPad หรือว่าแท็บเล็ตอื่นๆนะครับ คำถามที่2นะครับ คุณต้องตั้งงบประมาณในใจไว้ก่อนนะครับเพดานสูงนะครับเมื่อคุณกำหนดงบประมาณได้แล้วคำถามต่อไปที่คุณจะต้องตอบให้ได้ก็คือคุณจะเลือก MacBook Air หรือ MacBook Pro ด้วยเหตุผลที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะสุดท้ายนะครับเมื่อคุณเลือกแล้วถ้าคุณเลือก MacBook Air ก็จะจบตรงนั้นนะครับแต่ถ้าคุณเลือก MacBook Pro คุณก็อาจจะต้องกลับมาถามตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าคุณมีความจำเป็นที่จะต้องไป MacBook Pro 16 นิ้วหรือเปล่านะครับด้วย indication ต่างๆที่ผมเล่ามาให้ฟังทั้งหมดที่ผ่านไปแล้วนะครับ สำหรับ part ที่ 1 ของเราก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในครั้งหน้าใน part ที่ 2 นะครับ เราจะมาต่อกันในเรื่องของการ Customize MacBook นั่นเองนะฮะ วันนี้คุณน่าจะพอมีในใจแล้วล่ะว่า MacBook รุ่นที่คุณจะเลือกซื้อ 1 จาก 3 รุ่นนี้คืออะไรนะครับ จะเป็น MacBook Air หรือจะเป็น MacBook Pro 13 นิ้ว หรือเป็น MacBook Pro 16 นิ้ว แต่จาก 3 รุ่นนี้ MacBook มันก็คงไม่ได้เหมาะกับเราแบบฟิตพอดีนะครับ ดังนั้นเนี่ย Apple เขาก็เลยมีออปชันให้คุณเลือกปรับแต่ง MacBook ได้เองนะครับ ในครั้งหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับเรื่องของการ CTO มันคืออะไร แล้วทำไปทำไม จำเป็นต้องทำไหม แล้วถ้าจะต้องทำ ทำยังไง เราควรจะปรับเปลี่ยน MacBook ของเรายังไงให้เหมาะกับเรามากที่สุด เตรียมหูและเงินของคุณมาฟังกันใน episode หน้านะครับ กับ GeekBite Podcast เรื่อง geek ๆที่คนไม่ geek อย่างคุณต้องรู้ อย่าลืมนะครับ Subscribe กันด้วยนะฮะ กดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด part ที่ 2 นะครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ ฟังจบแล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปกด follow เราที่ Spotify นะครับ GeekBite by titlerabbit นะครับ แล้วก็ฝากเข้าไป Subscribe นะครับ YouTube ช่อง titlerabbit ด้วยนะครับ เข้าไป search กันได้เลย titlerabbit ขอบคุณมากครับ